ครับผมนางฟ้าท่านที่หนึ่งครับคุณสรทันรัตนรุ่งศรีครับผมนางฟ้ารำเสร็จไปหนึ่งบทเพลงนะครับผมเพลงบูชานันตนคราชนะครับผมต่อไปก็เป็นน้องแก้มนะครับผม ได้บูชาไหว้ครูก่อนนะครับ
ลำดับนี้ขอนำเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมพิธีกล่าวคำถวายท่าฟ้อนท่ารำพร้อมกันนะคะ สาธุสาธุสาธุ การบัดนี้ข้าพเจ้านาทิชาธิดานาคี
จุดธูปจุดเทียน สวัสดีครับสวัสดีหาข้าวกินก่อนเด้อ
จะได้เป็นตัวแทนนางรำนำถวาย
ยังมีเวลาอยู่
ขอขึ้นถวายท่าฟ้อนท่ารำบำวงบวงสรวงแด่เหล่าเทพไทยเทวา ครูบาอาจารย์จากการอัญเชิญมา ขอทุกพระองค์ทุกพยานปรีเปรมเกษมสำราญเบิกบานใจ และในประการนี้ไซร้ขออำนาจบารมีแห่งทุกพระองค์ทุกพยานโปรดประทานพรผ่านการวาดฟ้อนถวายท่ารำในครั้งนี้ และจงบังเกิดบารมีมหาบารมีแห่งองค์ปู่เจ้าสมิงพราย ขอองค์ปู่เจ้าสมิงพรายโปรดประทานพร ความเจริญ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความมั่งมี โชคลาภเพิ่มพูนทวี สิ่งอันดีงามทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดเกิดขึ้นนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ
สาธุนะครับผม น้องนาฏทิสานะครับชวีรัตน์นะครับผมหรือน้องแก้มนะครับผม เพลงที่หนึ่งนะครับผม ลายเพลงบูชาปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมหรือน้องแก้มนะครับ อยากเอาศิษย์ท่านใดที่มาใหม่ครับจุดธูปจุดเทียน ศิษยานุศิษย์ท่านใดที่มาใหม่นะครับผมจุดธูปจุดเทียน หน้าศาลเพียงตาก่อนนะครับผม ไหว้ครูบาอาจารย์เทวดาก่อนนะครับ ครับในถังธูปในถังสวัสดีครับผม หาข้าวหาน้ำกินก่อนครับผมจุด ครับผมพอร่างไม่ร่างมาใหม่จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับผมธูปอยู่ในถังด้านหน้านะครับ จุดธูปจุดเทียนเสร็จหาข้าวหาน้ำหาปลากินกันนะครับผม
กูจะครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสินกูจะครอบพระอาทิตย์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระกาฬกูจะครอบเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวกูกูเป็นลูกกูสามีใครกูให้เรียกคุณมนและจามนและพระยามนอย่าได้ไปจากตัวกู โอม โอมประสิทธิแก่กู สวา วันทาน้องรมสันตาบูชาพนาคุณไทยกายาวาจาจิตใจ หวยไทยเธอทูลบูชา องค์เจ้าเจ้าสมิงราชาโน วันทาบูชาเจ้าของใจ ยอหวยไทยไสยเวทมนต์ดลวันดันสรังคืนชัยกมล คนพลาตานมันมีมวยหมดมรณะไทยถอดถอนใจรักประสงค์ เจ้าป่าเขาไว้ผู้สยบจับยับลงโอมนะเมตตา อาจาริยังพยาคังจิตวา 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 บูชา บูชา
ผมขอเสียงปรบมือให้น้องแก้มหน่อยครับผม เหลืออีกหนึ่งบทเพลงครับผมรำถวายบูชา เพลงน้อมอัญเชิญ เจ้านาคประทานพรนะครับผมโดยน้องแก้ม